อาคลิปครับ สวัสดีครับ โอ้ย
<laughs> สวัสดีพี่น้อง FC สุขุมสุคนนะครับผมวันนี้มาดูเบื้องหลังก่อนทำการไลฟ์สดนาฬิตาไลฟ์ครั้งที่ 11 นะครับผมพี่น้อง มาเบื้องนะครับผมเบื้องหลังว่าวุ่นวายขนาดไหนผู้ใดอยู่หน้าที่
วุ่นวายดีครับ
อันนี้น้องตาลนะครับผมน้องตาลน้ำตาลสดรสจัดจ้าน
ครับสวัสดีครับผม ครับ
ข้างหลังน้องตาลผู้ใดวะ
น้องผมครับน้องปอเช่
อ๋อเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ครับผม
นี่ครับนี่เตรียมเฮ็ดยังไงน้องตาล ตั้งกล้องแล้วมันบ่
ตั้งกล้องแม่นครับผมเซตกล้องไว้
กล้องจักตัวมื้อนี้ครับ
เมื่อนี่จะเป็นนั่นไอ้ผู้ไทยมาซอยครับ
โอ
ไอ้ผู้ไทย้เพิ่นมาซอยเพิ่นก็เลยว่าสิเอากล้องเพิ่นนำแล้วก็กล้องเฮานำจังซี่นะครับ
ผู้ไทย อ๋อมี ภูไทยสตูดิโอนะครับพี่น้อง
แม่นครับ ผู้ไทยใจเกินร้อย สตูดิโอ
นี่ครับคุณนะ มี LED ด้วยนะครับผมพี่น้องโอ้ยังเจ๋วเลยครับ
เต็มระบบครับ
วันนี้ ขึ้นตะนางลานไว้พี่น้องขึ้นตะนางลานใส่ระบบแสงสีเสียงนะครับผม
ผู้ใดพลาดแห้งอยู่รอบนี้ครับ
ยอดพุทธเขารับชมเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
อาจจะ6,000หรือมั้งครับ
6,000 กว่าเนาะเช้านี่
แม่นครับ
ส่วนที่นี่ก็7,000อยู่ละ
ขากล้อง ตัวสิใส่ขาเขาหรือขาเพิ่น
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับผม ฝั่งนี้ระบบไฟนะครับผม ระบบไฟคอนวอยนะครับผมนี่ ด้านนี้นะครับ
โอ้ยขาเพิ่นต้องใส่บ่เกิน2
คอนวอย
ขา เพราะว่าตั้งกลาง คน
อลังการงานสร้างเลยนะครับผมกับอุบลไซยันซาว1997นะครับผม คุณทีมนั้นทีมนักดนตรีพี่น้อง
โอ้ผมไปไวเว้ย
นักดนตรีกำลังตั้งของนะครับผมพี่น้องกำลังตั้งของนะครับผม ตุ้ยนุ้ยไม่ต้องรีบหรอกตุ้ยนุ้ย ระบบเสียงจากอาจารย์สันนะครับผม
ตุ้ย อันแบตเป็น6,400ใส่ไหมครับ แบต6,400งาน
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
กล้องอันเนี้ย6,400 ไหม
การตั้งของการเตรียมระบบเซตเครื่องเซตหยังพี่น้องนะครับ โอ้โห ครูจินเริ่มมาเบิ่งกันแล้วครับพี่น้องสำหรับพี่นุ้ยครูจินนะครับผม
มาเบิ่งนี่ซื้อ
เตรียมมาเบิ่งหม่องสิขึ้นเวทีหม่องที่ยืนร้องแม่นบ่
มาเบิ่งกองซื้อ
หม่องที่ยืนร้องหม่องที่ยืนล้ำมาติ ครับผม ความวุ่นวายนะครับผมนี่ อาจารย์สันนะครับผมระบบเสียงอาจารย์สันนะครับผม อาจารย์ดิว อาจารย์บิว นะครับผม ตั้งกองแล้วเรียบร้อยฝั่งนั้นเป็นเครื่องเป่าพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ด กีตาร์แล้วก็ percussion นะครับอาจารย์ตั้ม ดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
มิก ได้รังสีมันนะครับตอนนี้เตรียมซ้อมเพลงเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมซ้อมเพลงเลยมั้ยจักซ้อมจักรอบจนมั้ย
ซ้อมอยู่ครับแล้วก็สิมี
อันนี้ครับ
พอดีมาตามดาราไปแต่งหน้า
อ๋อ
อ๋อนี่ไงอ๋อมาตามดาราไปแต่งหน้า
อ๋อนี่ อันนี้แม่ปอนะครับ นี่แม่ปออ๋อนี่ไปเบิ่ง
เทวดาได้ไงครับพ่อ
พี่น้องรอติดตามการถ่ายคลิปของการแต่งหน้านะครับผมเดี๋ยวจะผ่านช่องผู้ใดถ้าติดตามเนาะทาง
บ่มีเวลาหอดค่ะ
มื้อนี้บ่ทันลงคลิป
แม่ปอรับบทหนักครับถ่ายแต่งหลายคนแมันบ่ครับ
กะสี่ค่ะมีคุณ
บอสบิ๊ก
บอสบิ๊กบอสแพรแล้วก็คู่จิ้นตัวฮิตตอน
บอสแพรว กูจินนี่กำลังมาแรงอ้าว
ของผมมีสองสูตรบ่ สูตรอัน
เตรียมมาให้เยอะอยู่
นี่เพิ่นมาตามดาราด้วยพี่น้อง
มาตามดาราไปถ่ายไปแต่ง
มาตามดาราไปด้วย
ที่แรก
แม่ปอบอกว่ามาตามดารานะครับผมมาตามดาราไปแต่งหน้านะครับ
ไอ้ คือรอบแรกอะไอ้ที่เล่นละครอันนี้อยู่นี่นะ ที่เป็นฟีลแบบว่าเป็นเด็กช่างเป็นวัยรุ่นอิหยังซี้นะ ฮะเดี๋ยวผมเอาสูทอันธรรมดาไปก็ได้ผมบ่กับแต่งหน้า
เออจะแต่งหน้าให้ผมโอเค
เอาหล่อๆเด้อ
เอาหล่อๆได้ป่ะ
เอาหล่อ
<laughs> เอาเหรอ
ใครอยู่สนิทกับช่างแต่งหน้าอยู่
โอ้
<laughs>
ตะกี้แต่งเป็นตลกตะกี้
เออตะกี้ถ้าเป็นตลก
วันนี้โอ้วันนี้ได้แต่งหล่อตัวกัน
เออ
คือเต้นแล้วนะ
ต่อไปก็จะถือกระเป๋าแต่งหน้านำคนเพิ่นนะพี่น้อง
เออแม่นเนาะแม่นเนาะเพิ่น
โอ้
ไปแต่งหน้า ก็เด้อ
<laughs> โอเคครับ มาตาม ตุ้ยนุ้ยไปแต่งหน้านะครับผมเริ่มจะแต่งหน้าได้พี่น้องช่วงนี้เวลา5 โมงแล้วนะครับผมพอเราจะเริ่มไลฟ์1 ทุ่มนะครับผม1 ทุ่มนะครับ เซตเครื่องเซตหยังเรียบร้อย
จำยังบ่ได้วะ
จอ LED จัดเรียบร้อยนะครับผม พี่น้อง นี่จอ LED ฉากฝากั้น ระบบไฟแสงสีนะครับผมสวยงามอลังการงานสร้างนะครับผม พี่น้อง ระบบไฟ เล่นไฟเล่นหนังข้างในครับผมแล้วก็ ไอ้ น้องตาลยังตั้งเครื่องตั้งหยังแล้วพี่น้อง เตรียมนะครับผมนาริตะไลฟ์ครั้งที่11นะครับ จันเดียวเป็นยังไงมื้อนี้
ก็ ถือว่าโอเคครับ
บ่ได้ตีกลองจักเดือนแล้ว
โอ้โฮ 2 เดือนเต็ม ๆครับพี่น้องครับ
2 เดือนเต็มๆแต่ว่ายังเป๊ะเหมือนเดิมครับจันเดียวเป็นสุดยอดมือกลองนะครับผม
เออ <chuckles> ก็ยังส้มเหมือนเดิมแหละครับ <chuckles>
ฮะ มาส่ง อาจารย์เดียวนี่โอ้ FC หลายเด้เรานี่
โอ๊ย ขอบพระคุณนะครับเด้อ
FC เราหลายตัว วันนี้จะดูว่านักดนตรีจะมีมาอะไรหรือเปล่าพี่น้องเราติดตามนะครับ
ฝากหยัง ไป ลุ้น ๆ อยู่ครับพี่น้อง <chuckles>
<laughs> ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนี่สร้างข้อมูลความซื่อให้พี่น้องนะครับผมสำหรับนักดนตรีนะครับ
ครับ
สำหรับนักดนตรีของเรานะครับผมเรียบร้อยแล้วมั้ยกองจอ
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เหลือแต่เช็กซาวนด์ครับ
เดี๋ยวเช็คระบบเสียงแล้วก็ เตรียมตัวกินข้าวอาบน้ำเปิดม่านทำการแสดง1
ครับผม
ทุ่ม
แม่นครับ
นะครับผมวันนี้ถึง4 ทุ่ม
ครับผม
นะครับผมม้วนๆกับ หลากหลาย
หลากหลาย
ศิลปินในบ้านเรา
ครับ
ไม่ต้องมีศิลปินรับเชิญมีศิลปินในบ้านเราอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็
ครับผม
คู่จิ้นคู่ใหม่ที่มาแรงตอนนี้นะครับ มอบความสุขให้พี่น้องตุ้ยนุ้ยชาแนลกับน้องเคสนะครับ
ตุ้ยนุ้ย
เอาเป็นคู่กินสวัสดีครับคู่กินคู่ไม่ครับ
อาจารย์ต้อยเป็นไงอาจารย์ต้อย ไปอ๋อนี่
นี่ครับ อันนี้คู่กินครับมันไม่คู่กินเนี่ยคู่กินคู่ไม่ครับ
มันกินแนวใด ผมว่ามันสิเป็น
เป็น
หางกินบ่เด้อ
หางกิน
โอ้ยมันก็เรียกกูกินตะกี้ขาวก็ผมพี่น้องเดี๋ยวนี้บอกครับจักว่าไผเป็นไผล่ะครับแดทั้งแดทั้งดำครับนี่แหละ
เฮ็ดเวียกหลายครับเฮ็ดเวียก
ย้อนโควิดมาย้อนโควิด
นี่บ่
โควิดครับ
โควิดอย่างเดียวเลย
โควิดเป็นแนวอะไรล่ะครับไปเฮ็ดหยังกับช่วงมังหันก็เฮ็ดหยัง
เออ
ปลูกมันหว่านข้าวไปซั่น
เฮ็ดซูแนวเด้จันดิว
เฮ็ดซุแนวครับผมไถนอก
เป็นเกษตรกรบ่
จันบิวแล้วเฮ็ดซูแนวเออ
ไถนา
จะเป็นเกษตรกรบ่
แม่น
จะเป็นอย่างเดียวขาตะกรนะโย
เออ <laughs>
เอ้ยตะกี้ก็ว่ามันเขาล่ะเขาโอ้ยสันว่ามันสันน้ำกล้วยมันไปยกเอียงนี่ยกกระสอบเข้าไปเอา หลักฐานกับคนละกันเลย
คนละกัน
เออนี่ล่ะ
แต่กี้ให้นะสามสีเลย
บอกแล้วคนขาวเขาว่าย่านเพื่อสันขาวนั่นดำไปเลยคนดำนี่เขาบ่ได้ย่านแดดย่านนั้นเขานี่สีผิวเขาเสมอต้นเสมอไป
<laughs> เออ
คือยังไงล่ะพี่น้องฮักไปก็เสมอต้นเสมอไปกันนะครับ
เออ เนี่ย
เรียกว่าแม่น
เออ เออ
ก็คือเมื่อขี้บอดเด้ครับ
ทั้งพูด เฮ้ยเป็นหยังล่ะ
โอ้ยส่วนไปแต่แนวนั้นแนวนี้ไปโค้ขุนมองเนื้อย่างแค่หนูเด้
เดี๋ยว ข่อยคือหัวก็ยังมาบางหันคือบ่คือข่อยบ่เนี่ย
มองไพ่ไฟ
เออ
หัวผมใจมาตั้งของซื้อ
ใส่บ่คือหมูพี่น้องนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าบ่คือหมู
พลาดแล้วก็บอกว่าพลาดว่าไม่ต้องว่าใส่สีชมพูมาทั้งของดอกบอกว่าพลาดโลดไหม
จะว่าให้น้อง
ไม่ไผว่าดอก
ไอ้แม่นดีๆแม่นก้อมเจ้าว่านั่นล่ะ
เออ เออ
ไม่ว่ากลางไม่ว่ากลาง
เออ อันนี้เป็นไหนเนาะ นะครับ
เออ
ฟังนี่ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นครับ
2 เดือนกว่านะครับผม2 เดือนกว่าอาจารย์ตั้มอาจารย์มิกนะครับผมน้องเตยรังสีมันนะครับ น้องเตยรังสีมันนี่จวดแท้แน่นอนพี่น้องมื้อนี้
มือสั่นเลยยังวะพี่นิ้ง
ฮะ
มือสั่นเลยยังวะ
อยากแก้มันวะ <laughs> ตายแล้วนักตีคอย
สายไฟยุ่งเพิ่นก็ไปแก้ที่
นักตีอยากถอนแล้วพี่น้องเอ้ยจะได้วะเนี่ยขอบคุณมาไลแล้วกันเด้อบัดเด้อ
คำมาฝาก
<laughs> ต้องแก้ต้องถอนคำมาพี่น้องสั้นเล่นบ่ถือกว่า
แมน
<laughs> บ่ตัดก็ว่าสมเขียวแล้วสั้นนะบ่ตัดใช่ล่ะ แล้วไปใช่ล่ะ
โอ้ยมื้อนี้ความกรุณาเมตตามุทิตาอุเบกขา
โอ้พี่ ตัด
ครับ
สมเขียวแล้วบ่
จบแล้วครับ
เออสมเขียวแล้ววันนี้
เนาะ โอ้ยขอบคุณในนี้เด้อที่หาทุนการศึกษาให้ ขอบคุณหลายๆได้ไอ้ถือเลขกันมันก็สิถือน้ำไม้น้ำเต้าคือเก่าล่ะ บ่กล้าลงทุนหลายดอกสิลงทุนจัก5 บาทนี่แหละครับ
<laughs> เออ
โอ้ยขาดตาผู้ลงทุนไปนะครับ
นี่แหละครับผมความม่วนก่อนที่เราจะไลฟ์สดนะผมนี่ครับผมวุ่นวายว่าหน้าที่ไผหน้าที่มัน ผู้ใดเฮ็ดอันใดพี่น้องรอติดตามเลยนะครับผมนะครับ
แต่ว่าสาธุเด้อที่ถือรางวัลที่หนึ่ง
ติดตามตามคลิปนี้นะครับผม
แต่ว่าสาธุเด้อถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ยซื้อจักบาทที่ถ้า80 บาทยังไปต่อเขาเจ้า70 บาทอยู่มันก็เจ้าซื้อว่าสั่นว่า40
<laughs>
50ไปหุ่นว่าถืออยู่กับพี่น้องเนาะ
คลิปนี้เบิ่งแบบยาวๆเลยพี่น้อง ดูแบบยาวๆเลยนะครับผมว่าหน้าที่ผู้ใดเฮ็ดอันไหนครับเบิ่ง อันเดียวแล้วเรียบร้อยเลยเราตั้งก่อนหมู่ อันวิว
ใส่ก่อนหมู่ตั้งแต่บ๊ายบายพุ่นล่ะครับ
เออ
ตื่นเต้นแหน่จักหน่อยพาว
อืม <chuckles>
บ่แม่นหยังของมันหลายชิ้นกว่าหมู่ครับเลย
เออแม่นๆมันยากกว่าหมู่
แม่นครับ
อืม
ของเขามาปึ๊บๆ2-3ชิ้นเขาก็ เรียบร้อยแล้ว
เออ <chuckles> เอาก่อนไลฟ์สดมื้อนี้ครับผมเบิ่งเก็บบรรยากาศก่อนไลฟ์สดครับผมความวุ่นวายด้านหน้าเวทีความ
ย่านเด็กเขียนเพลงอันนั่นให้อาจารย์บิวอยู่ดอกครับ
ที่ ไป
ดาดำพ่อข้าดอง
<chuckles>
ได้
ขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผมพี่น้องที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานสุขุสุคนเดอร์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมนี่เบิ่งความวุ่นวายก่อนทำการแสดงครับผมว่าผู้ใดอยู่หน้าที่หยัง อันใดเป็นอันใดพี่น้องเอ้ยวุ่นวายไปเบิดครับผมต่างคนต่างมีหน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์สำหรับค่ำคืนนี้ครับผมเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสวัสดีครับ